น้องๆบุตรหลานสื่อมวลชน สนุกสนานกับการร่วมกิจกรรมค่าย Enjoy Science สนุกวิทย์ พลังคิดเพื่ออนาคต ได้ร่วมเรียนรู้วิทยาศาสตร์จากการเล่นเกม ได้ทั้งความสนุกและความรู้ค่ะ โครงการนี้เป็นความร่วมมือของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด สถาบันคีนันแห่งเอเชีย และภาครัฐ 7 องค์กร ร่วมสร้างกิจกรรม พัฒนาทักษะและกระบวนการคิดการเรียนรู้อย่างเข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และกลุ่มวิชา STEM ก็คือวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์
สื่อมวลชนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะเสริมสร้างความรับรู้นะครับในเรื่องของการด้าน STEM การเรียน STEM แล้วก็ผมยังหวังว่ากิจกรรมในวันนี้จะทำให้สื่อมวลชนและก็บุตรหลานนะครับเข้าใจถึงกระบวนการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบใหม่นะครับแล้วก็ยังหวังอีกว่าสามารถที่จะนำปรับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยครับเชฟรอนประเทศไทยเนี่ยทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายครับพันธมิตรในงานภาคเอกชนนะครับภาคการศึกษา ภาครัฐ แล้วก็ภาคประชาสังคม โดยที่มีสถาบัน Kenan Foundation Asia เนี่ยเป็นผู้ดูแลโครงการ
โครงการนี้มีเป้าหมายจากกิจกรรมเป็นเวลา 5 ปี ครอบคลุมผู้บริหารสถานศึกษา อาจารย์ นักเรียน เยาวชน ชุมชน และแรงงานกว่า 500,000 คนทั่วประเทศในช่วง 5 ปีค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ สวัสดีค่ะ